สีแดงครับขึ้นม้ามังกรคู่ สีขาวเดินม้า สีแดงขยับเม็ด สีขาวใช้ม้าเทียม ฝั่งสีแดงครับขึ้นเม็ดไป สีขาวขยับโคน สีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ จากนั้นสีขาวเดินเม็ด สีแดงเสริมโคน สีขาวขึ้นเม็ดอีกครับ ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวจึงทิ่มสูง สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เบี้ยโต้ตอบ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินกลับไป สีขาวใช้เม็ดไล่ สีแดงถอยม้า สีขาวทิ่มเบี้ยอีกที ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปรับ สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงทิ่มสวน ทำให้สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยบ้าง สีขาวกินแลก สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวจึงขยับขุน สีแดงจึงกินเม็ด สีขาวใช้โคน สีแดงจึงต่อเรือ สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าเช่นกัน สีขาวเอาม้าปิดตาเรือ ฝั่งสีแดงใช้ม้าลงไปไล่เรือขาว สีขาวจึงเอาเรือมาจับม้า ฝั่งสีแดงเหวี่ยงม้ามาตีรุก สีขาวใช้ขุนหลบ ฝั่งสีแดงจึงเสริมเรือมาเป็นเรือคู่ สีขาวใช้เรืออีกลำมาจับม้า ฝั่งสีแดงยอมแลกม้ากับโคน สีขาวใช้เรือกิน ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวถอยเรือหนี ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวยืดเรือ ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวเอาเรือผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยโคนอีกตัวมาเตรียมใช้ สีขาวถอยโคนครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงดันโคนเข้าไป สีขาวเดินโคนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงกินม้า สีขาวใช้เบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกินครับ สีแดงกิน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงดันโคนไล่เรือ เรือสีขาวเดินหลบ เบี้ยสีแดงทิ่มเข้าไป สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงกินโคน สีขาวเอาเรือหนีมากินเบี้ยเป็นการรุก สีแดงขยับ จับทั้งม้าจับทั้งเรือ สีขาวถอยม้าผูกเรือ ฝั่งสีแดง ถอยโคนนะครับผมไล่ม้า สีขาวจึงกินรุก สีแดงใช้ขุนกิน สีขาวเอาม้าหนี ฝั่งสีแดงครับผมขยับชิดม้า สีขาวกินรุกอีกทีหนึ่ง สีแดงขยับตาม จากนั้นสีขาวเอาเรือหลบ สีแดงกินม้า สีขาวกินโคนครับ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวไม่แลก สีแดงขยับกดขุน สีขาวถอย สีแดง เดินเรือ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยสกัด ฝั่งสีแดงขยับเรือกลับ สีขาวตีลุก ขุนแดงขยับ สีขาวเอาลงไปบัง ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงตีลุก สีขาวเดินหลบ สีแดงลุกซ้ำ สีขาวหลบครับ สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินหงาย สีแดงกินเบี้ย สีขาวนะครับเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวขยับ สีแดงยืดเรือ สีขาวจึงเอาเรือนะครับมาขวางไว้ ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวชิดเรือ ฝั่งสีแดงยืด สีขาวเอาเรือลงไปบัง ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงครับกินเบี้ยหงาย สีขาวเดินเบี้ยครับ สีแดงซ้อนเรือ สีขาวเดินเบี้ยอีก สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวหลบอีก สีแดงบีบขุน สีขาวจึงตีลุกครับ สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวเอาเบี้ยเข้ามา สีแดงใช้เรือกินครับ สีขาวหลบ สีแดงยืดเรือ สีขาวตีลุก สีแดงขยับ สีขาวนะครับผมขยับเรือตานี้ สีแดงจึงปิดเกม ลุกจน